นี้ที่มาส่งลูกค้าที่นครนายกจะมีความพิเศษยังไงพิเศษตรงที่ สั่งพิเศษนะครับ ลูกค้าต้องการหูจับเพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้ายในการยกถังตะแคงถังเทถ่านออกจากเตานะครับ ก็เลย ใช้ fitting ของงานเฟอร์เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็จะเป็นมือจับหูหีบอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถ พับราบไปกระถังได้นะครับจะไม่ยื่นออกมาในลักษณะนี้นะครับ คือจะยื่นต่อเมื่อเราต้องการใช้งานนะครับ คือเขาจะสามารถพับราบไปกระถังได้นะครับ นี่ก็จะทำให้มันมีความสะดวกในการใช้งานนะครับ ก็ทั้งหมดก็ติดไป10ใบนะครับ ก็สีค่อนข้างจะมืดนิดนึงเนื่องจากเป็นสีดำด้านนะครับ
ไม่มืดเลย
แต่ตัวถังนี่ก็คือจะมืดนะครับ สีดำด้านนะครับให้ดู งานของผมก็จะประมาณนี้นะครับ ภายในคงไม่ต้องดูแล้วแหละ ให้ดูภายนอกดีกว่า ให้ดูเป็นภาพรวมๆไป บรรยากาศดีมากครับ ช่วงค่ำๆถ้าไม่นับว่ายุงชุม <laughs> ภาพสวยแสงดี เขามีกล้องตัวนี้เขามีระบบชดเชยแสงนะเลย
ช่วยแสง
ออกมาดี วันนี้ว่าจะลองเผาแต่ไม่ทันนะครับ ไม่ทัน เดี๋ยวให้พี่เขาจัดการ นะครับ เดี๋ยวค่อย ดูภาพเดี๋ยวพี่เขาจะส่งคลิป ตามหลังไปให้ดูนะครับ วันนี้ก็คือเตรียมส่งมอบแล้วก็เตรียมเตาให้ นะครับ
โอเค